สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนแก้ทางนะครับทีมสตันนางฟ้านะ ในอารีนานะครับ สำหรับการแก้ทางนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีสมบัติกิ่งไม้นะครับ แล้วก็สมบัติขนนกนะครับ มาพูดถึงสมบัติแรกนะครับ เป็นสมบัติกิ่งไม้นะครับ มันจะช่วยสร้างโล่ชีวิตนะครับ 19.1% นะครับ cool time ครั้งแรกนะครับ 4 วินาทีนะ แล้วก็รอครั้งต่อไปนะครับ 60 วินาทีนะ ของผมก็เลเวล 4 นะครับ ก็ได้ประมาณ 19.1 นะ ถ้าเลเวลสูงกว่านี้ก็เปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงกว่านี้นะครับ สำหรับสมบัติชิ้นที่2นะเป็นขนนกนะครับ ของผมเลเวล 4 นะครับ มันจะเพิ่มพลังชีวิตนะครับ 41.9% เลยนะครับ เวลาคืนชีพนะ ส่วนทีมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้ทีมเดิมนะครับ ให้เปลี่ยนขนนกกับกิ่งไม้เข้านะครับ มาดูการป้องกันกันนะครับ สำหรับการป้องกันครับ นี่ครับกล้าหาญเขาจะมาก่อนนะ รอให้เขา skill นะนี่ครับ กิ่งไม้เราทำมาแล้วนะครับ แล้วก็ขนนกเราทำมานะ สังเกตนะครับ ว่า กิ่งไม้นะครับ มันจะป้องกันนางฟ้าทะเลนะ ส่วนขนนกนะครับ มันจะชุบชีวิตตัวที่เราตายนะทำให้ทีมเราฟื้นขึ้นมานะครับ นี่ครับ สูตรนี้นะครับ ใช้ได้ 100% เลยนะครับ คือมันป้องกันได้นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค ผมก็มาพิสูจน์อีกรอบนะครับ รอบนี้นะครับจะเป็นทีมสตันนะครับ ที่มีลูกเกดนะ ส่วนตัวที่ปิดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นตัวอะไร ส่วนมากจะเป็นข้าวลายหรือว่าแวมไพร์นะครับ บางทีก็เป็นเอเปโซนะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะป้องกันได้หรือเปล่า โอเคครับก็มาสู่ในเกมนะครับ นี่ครับเป็นทีม ลูกเกดนะ แล้วก็มีสมุนไพรมาฮิวนะครับ นี่ครับป้องกันได้สบายๆนะ ทีมนี้ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ นี่ครับ ทีมสตันนะครับ ถ้าเขาตีเราไม่ตายนะครับ เขาจะตายเองนะ ก็สูตรเดียวกันนะครับ ใครจะปั้นทีมสตัน ซีซั่นนี้ผมว่ายากนะ เพราะซีซั่นนี้นะครับ เน้นพวกนางฟ้าทะเลนะ ใครไม่มีนางฟ้าทะเลนี่ก็ลำบากหน่อยนะครับซีซั่นนี้นะคือมันขึ้น rank ได้ยากมากขึ้นนะครับ มาอีกหนึ่งทีมนะครับ เป็นทีมสตันนางฟ้าทะเลนะครับ แล้วก็มีตัวมะม่วงนะครับในการทำ damage นะ มาดูกันว่าขนนกกับกิ่งไม้นะครับ จะกันทีมนี้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรับชมกันเลย โอเค มาในเกมกันนะครับ นี่ครับฝั่งเขาให้เสือกระโดดครับ นี่กิ่งไม้ป้องกันนะ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่ครับมะม่วงเขาสาด skill มาแล้วนะครับ นี่ครับ คือสบายๆครับรอบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเอานาฬิกามานะก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าเอาขนนกมากันดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะ คือเรากัน2รอบนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสอนการแก้ทางทีมสตันนะครับ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ